Hello student สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้นะคะเราจะมาเรียนราววิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานกัน ในหัวข้อเรื่อง You and me ค่ะ
Vocabularies.
คำศัพท์
Hi.
สวัสดี
Hi.
สวัสดี
Hello.
สวัสดี
Hello.
สวัสดี
Goodbye.
ลาก่อน
Goodbye.
ลาก่อน
Good morning.
อรุณสวัสดิ์
Good morning.
อรุณสวัสดิ์
Good afternoon.
สวัสดี
Good afternoon.
สวัสดี
Good evening.
สวัสดีตอนเย็น
Good evening.
สวัสดีตอนเย็น Sentence ประโยค
Stand up.
ยืนขึ้น
Stand up.
ยืนขึ้น
Come here.
มานี่
Come here.
มานี่
Open the book.
เปิดหนังสือ
Open the book.
เปิดหนังสือ
Close the book.
ปิดหนังสือ
Close the book.
ปิดหนังสือ
Listen carefully.
ตั้งใจฟัง
Listen carefully.
ตั้งใจฟัง
Please be quiet.
กรุณาเงียบ
Please be quiet.
กรุณาเงียบ